แต่งหน้าออกงานด้วยตัวเองง่ายๆคลิปนี้มือใหม่ทำตามได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับ Soda Channel อีกเช่นเคยนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะมาลงงานผิวก่อนเลยนะคะโซจะใช้ First Care Serum จาก SULWHASOO ตัวนี้คือใครที่อายุเริ่มเยอะริ้วรอยเริ่มมารูขุมขนกว้างแนะนำเลยนะจ๊ะแล้วก็ลง eye cream ด้วยนะคะต่อมาตามด้วยทา tone up ของน้องฉัตรนะคะตัวนี้คือปรับผิวใสทันทีหลังทาและบำรุงด้วยตามต่อกันด้วย Benefit Primer นะคะจริงๆตัวนี้ต้องลงก่อน tone up นะคะแต่ว่าโซลง tone up ไปแล้วนะไม่เป็นไรนะตัวนี้จะเบลอรูขุมขนดีมากตามด้วย Lancome Teint Idole รองพื้นตัวโปรดสุดรักสุด love ของโซเลยนะคะให้งานผิวควบคุมความมันปกปิดบางเบาสุดๆตามด้วย semi matte รองพื้นจาก Kate นะคะตัวนี้โซจะลงเฉพาะจุดพอนะคะตัวนี้เนี่ยไม่ติดแมสนะทุกคนดีมากงานผิวเสร็จแล้วนะคะเรามาลง mousse blush กันเลยนะคะตัวนี้ของโซเองโซใช้สี peachy นะคะตัวนี้เนี่ยลงทับ makeup ไปได้เลยไม่เยิ้มไม่เป็นปืดนะคะเนี่ยให้ความละมุนมากดูแก้มดีทาได้ตาแก้มปากเลยค่ะต่อมานะคะโซก็จะลงเป็นแป้ง Fit Me นะคะ Match Poreless ตัวนี้คุมมันดีมากงานตาวันนี้นะคะโซจะใช้ palette ของ Tarte ออกโทนสีน้ำตาลนะคะลงที่พื้นเปลือกตาอันดับแรกก่อนก็ blend ให้ทั่วด้วยแปรงขนแพะเลยค่ะหลังจากนั้นเปลี่ยนแปรงหัวเล็กนะคะใช้สีเดิมเลยทาใต้ตาล่างด้วยต่อมานะคะโซก็จะใช้สีน้ำตาลส้มอิฐนะคะแบบนี้ blend บริเวณหางตาให้มันมีดูมิติขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทำไปเลยทั้งสองข้างนะคะเสร็จแล้วนะคะโซก็จะใช้สี Sweet Brown นะคะมาเติมแก้มอีกรอบนึงเห็นปะทุกคนทาทับ makeup ไปได้เลยไม่เป็นปื้ดจริงๆสีละมุนมากแกเติมจมูกนิดหน่อยนะคะเพิ่มความหน้าเด็กเติมปากได้ด้วยค่ะต่อมานะคะโซก็จะใช้สีวิ้ง2นะคะสีนี้เป็นสีวิ้งจริงๆทุกคนสีนี้เนี่ยมันมีความวิ้งที่ไม่แบบวิ้งเวอร์วังขนาดนั้นนะคะวิ้งแบบละมุนละมุนทาได้ทั้งแก้มทั้งตาเลยทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะแล้วโซก็จะใช้แปรง blend เพิ่มความละมุนแบบนี้เลยค่ะไล่เฉดสีไปเลยงานคิ้วนะคะโซก็ใช้ Maybelline Mascara สีน้ำตาลตัวเดิมเลยค่ะใช้ดีมากปัดปัดตั้งๆไปเลยจ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา contour หน้าเรานิดนึงเพิ่มมิติต่างๆนะคะก็ใช้ Cosluxe Sand Gold ตัวเดิมเลย shading สันจมูกให้ดูสันเป็นคมกันด้วยนะคะมันจะพุ่งมากแล้วก็เติมไฮไลท์นะคะไฮไลท์ตัวนี้ใช้ของ Becca ค่ะสีนวลไม่เป็นหนังปลาทูแน่นอนเติมปากเติมคางด้วยนะต่อมาก็ใช้ลิปยูนะคะทาดา ต่อมานะคะเราก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า Maybelline Mascara Sky High ตัวนี้ปัดแล้วพุ่งมากจริง ไม่ต้องติดขนตาเลย แล้วก็ตามด้วยการกรีดอายไลเนอร์นะคะ การกรีดอายไลเนอร์สำหรับมือใหม่เนี่ยเอากระจกวางต่ำๆกรีดหางให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ถมให้เต็ม แล้วก็วางระนาบเป็นแนวนอนนะคะ ค่อยๆเติมไปจนทั่วหัวตาเลยจ้า พิกัดสินค้าทุกชิ้นโซแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นนะทาดา finish look ค่ะ วันนี้ตรีมสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ โซกับไนท์ก็เป็นพิธีกรจำเป็นในงานนี้ด้วยนะคะ งานก็อบอุ่นสนุกสนานนะคะ แจกโล่รับรางวัลคนที่ได้แสน sub นะคะ เจอพี่ติโอด้วยดาว TikTok แล้วก็แต่งตัวงานกลางคืนค่ะ แล้วคลิปต่อไปเจอกันนะคะ โซจะพาทุกคนเที่ยวเชียงใหม่เจ้า บาย.